ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมหมอโตนะครับ สำหรับวันนี้ก็พามา ทำวัคซีน ให้ไก่ไข่นะครับเป็นไก่ระยะไข่ละนะครับก็จะเป็นวัคซีน นิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบนะครับชนิดละลายน้ำนะครับ ก็วิธีการทำวัคซีนนะครับก็จะ ง่ายๆนะครับก็คือ เรา ไปซื้อวัคซีนมานะครับให้เหมาะกับจำนวนตัวที่เรามีนะครับก็อย่างวัคซีนที่เราซื้อมานะครับก็จะเป็นหลอด ขนาด 1,000 โดสนะครับ3 ขวด นะครับ3 ขวดก็สำหรับไก่ 3,000 ตัวนะครับจริงๆแล้วสำหรับ 3,000 ตัว แต่ว่าไก่ของเรามีอยู่ 2,400 นะครับแล้วก็จะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะครับฝั่งละ 1,200 เนี่ยก็จะ ผสมน้ำนะครับผสมน้ำในถังนี้นะครับประมาณ 30 ลิตรนะครับ30 ลิตร ต่อ น้ำยาละลายวัคซีนเนี่ย1 ขวดครึ่ง นะครับก็คือประมาณ 1,500 โดสนะครับ ก็จริงๆวัตถุประสงค์ก็คือให้เขากิน ให้หมดภายใน1 ชั่วโมงหรือว่าไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยววัคซีนก็จะเสื่อมสภาพก่อนนะครับโดยเฉพาะวัคซีนIB นะครับหลอดลมอักเสบซึ่งจะเสื่อมสภาพค่อนข้างไวนะครับ <coughs> วิธีการให้ก็คือ เมื่อคืนนะครับช่วง หัวค่ำนะครับเราก็จะปิดวาล์วน้ำ นะครับปิดวาล์วน้ำไม่ให้ไก่กินน้ำนะครับ ไม่ให้ไก่กินน้ำก็คือให้กินแค่น้ำที่ค้างอยู่ในท่อเนี้ยนะครับให้หมด ในช่วงกลางคืนนะครับตอนเช้าถ้าเหลือเราก็ไปปล่อยออกตรงที่ ปลายท่อตรงท้ายเล้านะครับก็คือฝัดน้ำที่มี <coughs> อาจจะ มีคลอรีน หลงเหลือสมมุตินะครับก็จริงๆแล้วเราอยากจะให้เขา น้ำเนี่ยมีสภาพที่เหมาะสมกับ ตัววัคซีนนะครับก็คือก่อนทำ ผสมวัคซีนนะครับเราก็จะมีการ ใช้เม็ดตัวนี้นะครับ ปรับสภาพน้ำก่อนนะครับข้างในนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน นะครับไป ละลายน้ำก่อน 1 เม็ดต่อ 25 ลิตรนะครับก็ใช้ประมาณ2 เม็ด นะครับละลายเพื่อปรับสภาพน้ำก่อนแล้วค่อย นำวัคซีนที่เราผสมไว้แล้วนะครับซึ่ง หลอดนี้ก็จะเป็นตัววัคซีนนะครับหลอดที่เป็นฉลากสีเหลืองนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว dilute นะครับ diluter นะครับ สารละลายก็ผสมซึ่ง วิธีการเก็บก็จะเก็บที่อุณหภูมิประมาณ4 องศาก็คือในอุณหภูมิตู้เย็น นะครับ ก็ตัวสารละลายนี้ก็เก็บไว้ด้วยกันนะครับ ถ้าหากว่าเก็บไว้ด้านนอกอันนึงเก็บไว้ด้านในก็ เดี๋ยวอุณหภูมิต่างกันเดี๋ยวจะทำให้ตัววัคซีนเนี่ยมันเสื่อมสภาพได้เหมือนกันนะครับ ก็ แช่เย็นไว้ด้วยกันเลยนะครับ แล้วค่อยมาผสม นะครับ แล้วก็เอามาผสมในน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ ค่อยเปิดให้ไก่กินในตอนเช้า ซึ่ง หลังจากที่เขางดน้ำ มาระยะหนึ่งนะครับ เขาก็จะหิวน้ำแล้วก็ตอนเช้ามาก็ รีบมาผสมเปิดให้เขากินเลย เขาก็จะได้รับวัคซีนครบ ทุกตัวพร้อมๆกันนะครับ ให้หมดภายในประมาณ1ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง นะครับ เพื่อให้การทำวัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพ สูงสุดนะครับ